ความเชื่อที่เรามี บวกหลายสิ่งที่เราศรัทธาและความเป็นมาที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม องค์นี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด แร่เหล็กน้ำพี้นะครับผมซึ่งผมเคยลงคลิปไปแล้วแหละ แล้วผมก็รู้แล้วว่าตอนนี้ได้ พระองค์นี้มาจากที่ไหนนะครับผมก็คือเป็นพระ ที่มาจากอุตรดิตถ์นะครับผมชื่อวัดชัยมงคลนะครับผม และองค์นี้ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีเนาะผมว่าเพราะว่า วัดนี้อยู่ไม่ไกล อยู่ที่หัวหินนี่เองนะครับผมวัดห้วยมงคลนะครับ องค์นี้ก็เป็นแร่เหล็กน้ำพี้เหมือนกันนะครับผม ก็มีสวยๆหลายองค์อยู่เหมือนกันผมเพราะส่วนมากนะครับผม ถ้าเป็นพิมพ์ที่แบบว่าเขาเรียกว่าพิมพ์นั่งบัวนะครับผมเป็นพระพิมพ์ที่นั่งบัวนี่ส่วนมากจะเป็นพระโพธิสัตว์เจ้านะครับผมก็คือเป็นหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับผมหลวงปู่ทวดหรือสมเด็จพระโคะหรือว่าสมเด็จ ลังกานะผมที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินตำนานต่างๆนานานะผมที่เคยได้หลายๆคนเล่ากันนะครับผม แล้วองค์เนี้ยที่ผมว่าเอาไปเป็นไว้เป็นสำหรับองค์ครูนะครับผมพอเรามองไปมองมาปุ๊บอะพอเราเห็นฐานบัวตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อฐานบัวนี่ก็คือส่วนมากจะเป็นของหลวงปู่ทวดเพราะว่าพระโพธิสัตว์ ที่นั่งบัวก็ส่วนมากจะเป็น อย่างพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะผมแล้วก็มี เกี่ยวกับพระสาวกองค์ที่แบบว่าสำคัญที่เป็นพระอรหันต์นะผมก็จะคือจะนั่งบัวนะครับ อันนี้พอผมเห็นปุ๊บ ผมเคยบอกว่าพระองค์นี้ผมเอาไว้สำหรับดูเนื้อดินนะครับผมแต่พอมาวันนี้ปุ๊บผมก็เลยเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะที่เป็นนั่งบัวเงี้ยคือเราเห็นภาพที่แบบเป็นอย่างเงี้ย คือลางเรือนนะครับ คือเลยไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรพระองค์ไหนแต่พอเรามาเห็นฟันปลาตรงเนี้ยฟันเหมือนเป็นแบบเหมือนบัวนะครับผมเห็นไหม นะครับ พอเราเห็นปุ๊บเราเลยก็เลยเข้าใจว่าอ๋อนี่แหละ ก็คือหลวงปู่ทวดเนื้อดินนะครับผมก็คือมี อาจจะมีหลักฐานในการสร้างนะผมแต่คือผมก็พยายามเข้าไปดูเข้าไปหาเหมือนกันแต่วันนี้ ผมไม่ได้มาเพื่ออธิบายว่าพระมาจากไหนหรือพระแท้ยังไงนะครับผม แต่ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง นะฮะพุทธคุณของแร่เหล็กน้ำพี้นะผมที่หลายๆคนรู้จักดีนะผมแล้วก็ เป็นพุทธคุณที่มีมาใช้นานแล้วก็เป็นแร่เหล็กน้ำพี้เนี่ยก็คือทนสิทธิ์นะครับผมทนสิทธิ์ที่ มีเขาเรียกว่ามีอิทธิฤทธิ์โดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับผมแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคยเกิดขึ้นอย่างเป็นทำเป็นพระแสงนะครับผมก็คืออุตรดิตถ์เนี่ย ก็คือจะมีแร่ ชนิดนี้อยู่นะครับผมเป็นแร่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็คือมีความแข็งแรงทนทานเหนียวกว่าเหล็กทั่วๆไปนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องเล่าที่มีมาช้านานมากผมว่าหาฟังได้ในคลิปนะผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดก็คือทนสิทธิ์นะครับผมแล้วพอมีเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่า ทางพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยหลวงปู่ทวดนะครับผมแล้วก็พุทธคุณที่ได้จากแร่เหล็กน้ำพี้นะครับผมว่า สองสิ่งรวมกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะบูชาพระอะไรนะครับผมเพราะพระหลวงปู่ทวดนี่ก็คือ นิรันตรายอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมก็จะมีบทสวดสำหรับบูชานะผมบูชาแร่เหล็กน้ำพี้นะครับผม ก็จะตั้งนะโมสามจบนะครับผมก็คือนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของบางสิ่งบางอย่างมีอิทธิฤทธิ์ในตัวนะครับนี่คือเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นมามีมาช้านานแล้วนะครับผมเราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับกะลาตาเดียวนะครับผมคดขนุนคดมะพร้าวนะครับผมแล้วก็จะเป็น มีอันหนึ่งที่ผมเคยลงไปก็จะเป็นเล็บครุฑอันนี้ก็คือเกิดขึ้นจากไม้นะผมจากต้นไม้นะผมเป็นต้นแบบต้นไม้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมก็คือเป็นเล็บครุฑก็คือมีอิทธิฤทธิ์ในตัวนะครับโอเคว่ากันจบแล้วนะครับผมก็คือเป็น พอเราตั้งนะโมสามจบเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็จะสวดคำ สวดอาราธนาระลึกถึง เจ้าพ่อเหล็กน้ำพีก่อนนะครับผมแล้วก็สวดคำว่า ศิวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสละโหปัจจยาติมิอหังวันทามิตังสทาศิวลีเถระคุณังเอตังโสติลาพังพระวันตุเมนะครับก็คือผมจะสวด3ครั้งนะผมก็คือเป็นบทสวดที่เราสามารถสวดได้สำหรับคนที่มีแร่เหล็กน้ำพีอยู่ก็คืออยากให้ระลึกถึง บทสวดบทนี้ด้วยนะครับผมเพราะเป็นการอาราธนา แร่ที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยธรรมชาตินะครับผมที่ไม่ต้องปลุกเสกไม่ต้องผ่านการปลุกเสกนะครับผมเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเอามาสร้างพระเครื่องนี่ก็คือเอาไปทำได้เลยนะเอาขึ้นเป็นองค์พระได้เลยเอาไปติดที่องค์พระได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าจะเอามาทำเป็นพวกศาสตราวุธอะไรต่างๆเนี่ยคือก็ต้องทำพิธีพลีก่อนทำพิธีเพื่อที่จะหลอมละลายก่อนนะครับผมเพราะถ้าทำไม่ถูกหลักถูกวิธีก็คือไม่สามารถหลอมละลายได้อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปที่มีเนื้อหา ค่อนข้างเข้าใจง่ายอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เยอะๆนะครับถ้ามีคลิปไหนดีๆสวยๆเก๋ๆหรือความรู้ดีๆผมจะ มาอธิบายให้ฟังใหม่นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ กับความเชื่อที่เรามี สวัสดีครับ